จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแววอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแววจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยบ้านสุขสันต์เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย บ้านสุขสันต์เรามาแอบดูกันนะคะ ว่าบ้านสุขสันต์หลังนี้เป็นบ้านของใครกันนะ อ๋อ รู้แล้วค่ะ บ้านหลังนี้คือครอบครัวของพี่หมีนี่เองนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะพี่หมี สวัสดีค่ะป้าหมี สวัสดีค่ะพี่กระต่าย เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆเลยนะคะเด็กๆ สวัสดีจ้าแม่หมี นี่คุณลุงนกคูกเองนะจ๊ะ วันนี้คุณลุงนกคูกอยากชวนแม่หมี พ่อหมีและหลานกระต่ายมาเที่ยวบ้านสวนของลุงนกคูกกันจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บ้านแม่หมีจ้า อ๋อ คุณลุงนกคูกเหรอคะ ค่ะ จะชวนเด็กๆไปเที่ยวบ้านสวน บ้านของคุณลุงนกคูกนะคะ ถ้าบอกหลานกระต่าย หลานกระต่ายจะต้องดีใจแน่ๆเลยค่ะ พ่อหมีจ๊ะ วันนี้คุณลุงนกคูกชวนเราไปเที่ยวบ้านสวนของคุณลุงนกคูกจ้า ไปค่ะ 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 มาถึงกันแล้วค่ะเพื่อนๆ บ้านสวนพอเพียง ของคุณลุงนกคูกค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงนกคูก วันนี้พวกเราเดินทางมาเหนื่อยมากเลยค่ะ แต่พอมาเห็นสวนผักของคุณลุงแล้ว รู้สึกชื่นใจจังเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวอะไร ตัวอะไรบินมาคะ ว้าว เพื่อนๆดูสิคะ มีตัวอะไรมาเกาะที่มือของกระต่ายด้วยคะเนี่ย ตัวอะไรคะ อ๋อ ผีเสื้อ บัตเตอร์ฟลายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ กระต่ายจะให้คุณลุงพาไปเที่ยวชมสวนของคุณลุงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ได้เลยจ้ะหลานกระต่ายน้อย วันนี้คุณลุงจะพาครอบครัวของเราไปเที่ยวชมสวนกันจ้า ใกล้ๆนี้ก่อนเลยจ้า อันนี้เป็นกระหล่ำปีสีเขียว เดินลงมาอีกหน่อยก็จะเป็นแปลงกระหล่ำปีสีม่วงจ้า เดินมาจ้า เดินมาจ้าเด็กๆ ตามมาเลย อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาจ้า เด็กๆเห็นไหมจ๊ะ สวนของคุณลุง ปลูกผักเยอะแยะไปหมดเลย นู่นนู่นนู่นจ้า ลูกอะไรจ๊ะ สีแดงแดง เด็กๆรู้จักไหมจ๊ะ ตอบถูกจ้า ต้นแอปเปิ้ลนั่นเอง ลูกแอปเปิ้ลจ้า อันนี้เป็นต้นขนุน แล้วอันนี้เป็นต้นอะไรจ๊ะ เด็กๆรู้จักไหมจ๊ะ อ่า ต้นกล้วยเก่งมากเลยจ้า เป็นของโปรดของใครกัน เจ้าลิง อ้าว มากันต่อเลยจ้า เอ้า แม่หมีกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ ฉันกำลังช่วยเก็บไข่อยู่จ้า มีไข่เต็มไปหมดเลย เอ้า ลุงก็นึกว่ากระต่ายน้อยหายไปไหน กระต่ายน้อยมาช่วยเก็บแครอทค่ะคุณลุง พ่อหมีก็มาช่วยเก็บผักจ้า โอ้ วันนี้ทุกคนมาเที่ยวสวนลุงมาช่วยเก็บผัก มาช่วยเก็บไข่ งั้นวันนี้คุณลุงจะต้องโชว์ฝีมือทำอาหารกันดีกว่าเด็กๆ วันนี้คุณลุงจะเข้าครัวไปทำอาหาร ให้ครอบครัวเราทานกันจ้า อาหารพร้อมแล้วจ้าทุกคน วันนี้คุณลุงนกฮูกตั้งใจทำอาหารให้ทุกคนทานเลยนะจ๊ะ ว้าว อาหารน่าทานมากๆเลยค่ะคุณลุง วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ วันนี้มีเมนูที่มาจากบ่อของเรานะจ๊ะ ก็คือปลาทอดจ้า มีไข่ต้ม มีไข่ดาวของโปรดของกระต่ายนะจ๊ะ มีผัดผัก แล้วเมนูพิเศษวันนี้มีซาลาเปาไส้ผักจ้า โอ้โห อาหารน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ คุณพ่อคะ ไว้คราวหน้า คุณพ่อพากระต่ายน้อยมาเที่ยวบ้านคุณลุงอีกได้ไหมคะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า ลุงนกฮูกยินดีต้อนรับครอบครัวของเราจ้า ได้สิจ้าลูก เดี๋ยวไว้คราวหน้า วันหยุดของคุณพ่อ แล้วคุณพ่อจะพามาอีกนะจ๊ะ ดีไหมจ๊ะแม่จ๋า ดีจ้า เราจะได้พาลูกมาเที่ยวชมสวนของคุณลุงอีกจ้า เอาละเอาละวันนี้ พร้อมหน้าพร้อมตากัน ลุยอาหารกันให้เต็มที่เลยจ้ะทุกคน ลุงมีความสุขมากๆเลย ได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นบ้านสุขสันต์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันวันนี้นะจ๊ะ พวกเราขอตัวไปทานข้าวก่อนจ้ะ บ๊ายบาย ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ครอบครัวของกระต่ายน้อย อ่า คุณครูแววมีคำถามนะคะ ว่าครอบครัวของกระต่ายน้อยมีใครบ้างคะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก อ่า ใช่แล้วค่ะ คนแรกคือคุณพ่อหมี ใช่ไหมคะ คนที่สองใครคะ อ่า คุณแม่หมีใช่แล้วค่ะ แล้วคนที่สามนะคะ อ๋อ ใครนะคะ อ๋อ คุณลุงนกฮูก ใช่แล้วค่ะ เป็นครอบครัวสุขสันต์ของพี่กระต่ายนั่นเอง อ่า วันนี้จบแล้ว เด็กๆ ปรบมือให้กระต่ายน้อยหน่อยค่ะ